ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวนะมาถ่ายให้ดูมีคำถามเข้ามาก็มาตอบว่าชวนชมไม่มีใบเลย แล้วก็ใบร่วง กิ่งไม่โตไม่ส่งกิ่งให้ ชวนชมจะงามได้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับผมวิธีเดียวเท่านั้นคือการให้ปุ๋ยอย่างเดียว คือการให้ปุ๋ยอย่างเดียวนะผมทำคลิปการให้ปุ๋ยอยู่นะ ถ้าไม่ให้ปุ๋ยชวนชมยังไงก็ไม่มีทางที่จะงามได้ แล้วก็กิ่งจะโตได้ช้า อันนี้ให้ปุ๋ยกิ่งก็เลยยืดไวหน่อย แล้วก็ค่อยเลี้ยงให้กิ่งอวบอีกครั้งหนึ่ง ทำการให้ปุ๋ยว่าจะเน่าไหมชวนชมจะไม่เน่าเพราะการให้ปุ๋ยนะครับผมการให้ปุ๋ยชวนชมคือ ให้น้อยแต่บ่อยครั้งนะ ให้น้อยแต่บ่อยครั้ง ชวนชมจะเน่าเพราะจะเกิดจากเชื้อราอย่างเดียวเท่านั้น เชื้อราเราจะใช้กาบมะพร้าวสับมาปลูกที่เรายังไม่ได้แช่น้ำนะจะทำให้ มีเชื้อราได้ แล้วก็ดินที่ไม่ได้ผ่านการหมักนะ ที่ปลูกเพชรบ้านนาหรือว่าไม้ที่ราคาแพงๆสูงนะก็จะใช้ดินกาบมะพร้าว ดินก้ามปูหมัก อันนั้นจะหมักไว้เป็นเดือน2 เดือนเลยนะถึงจะมาปลูกได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะมาปลูกปุ๊บปั๊บหรือเราจะใส่ปุ๋ยรองก้นกระถางเยอะไปก็ทำให้เน่านะ หรือว่าเราจะ รองก้นด้วยพวกปุ๋ยคอกก็เน่าได้ด้วย มีเชื้อรานะครับผมมีแบคทีเรียด้วย ให้ปุ๋ยข้างบนอย่างเดียวนะอย่าไปให้ข้างล่าง จะทำให้ชวนชมเราไม่เน่า แล้วก็จะส่งใบส่งกิ่งให้เราแบบนี้ จะได้งามไวๆ ก็จะส่งกิ่งยาวๆแบบนี้ให้ แต่ว่าคนทำขายเขาไม่ชอบใจหรอกเพราะว่าถ้ากิ่งยาวไปอารมณ์กล่องยากกิ่งจะหักได้อย่างนั้น แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะถ้าเราก็พักปุ๋ยไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าชวนชมเรามีปัญหาเวลาออกดอกมาเยอะแบบนี้ ก็จะทำให้ไม่ส่งกิ่งเหมือนกันเวลาที่เราเสียบกิ่งใหม่แบบนี้ อันนี้คือไม้เสียบใหม่นะต้องตัดดอกทิ้งให้หมดนะตัดดอกทิ้งให้หมด ถ้าเราเอาดอกไว้เขาจะเลี้ยงดอก เขาจะไม่เลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งนะเราต้องตัดดอกทิ้ง ถ้าเราไม่อยากดูดอกนะ เราก็จะได้กิ่งมาแบบนี้ ปุ๋ยอย่างเดียวนะทำให้ชมงามนะครับผม ไม่มีสิ่งไหนนะปุ๋ยเท่านั้น ไม่เน่าการให้ปุ๋ยทำให้ปุ๋ยอย่างไรก็ไม่มีวันโตแล้วก็ไม่สวยคนชมก็จะดูไม่มีคุณค่าดูไร้ค่าไป ก็มาถ่ายคลิปนะ ก็ ถ้าเดือนนี้ไม่ไหวก็คงจะหยุดทำก็เพราะว่าค่าเน็ตจะสู้ไม่ไหวนะ แต่ก็พยายามทำต่อๆไปก่อนในช่วงนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่คอมเมนต์มาขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ